เดี๋ยวแล้วไงตาแรกกูกับไอ้นายเป็น sheriff อะ อันนี้คือกวนตีนอยู่หรือว่าอะไร โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ NPC แม่งเดินกวนตีนด้วยอ่ะแม่งเดินกระตุกกระตุกว่ะ
มันแยกไม่ออกจริงๆนะเว้ยมันก็เหมือนกันน่ะ
เออแต่มันไม่เสร็จ quest 40 วิชิบแม่งมองโคตรยากอ่ะ โอ้ย
เรียบร้อย
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
Hello my red
ใครวะใครเล่นตัวตะเกียบวะ
ผมเอง
ไอ้เหี้ย NPC มึงยืนค้นได้ด้วยมึงยืนทำท่าค้นได้ด้วยไอ้เหี้ย
แล้วมันได้ลองทำอะไรตรง mark เหรอ
เป้าอ่ะแล้วก็มีแดงๆตรงกลางอ่ะอันนั้นอ่ะคือ mark ที่เราต้องไปทำ
ไอตัวผมมันดูเยอะๆแปลกๆวะโคตรเยอะเลย
เรียบร้อย ไปหวัดดีมันอ่ะ
ไอ้มึงนึกจะยิงมึงจะยิงเลยเหรอ
หวัดดีต้าหวัดดีหวัดดี
นี่มึงเหรอ
ขอสุ่มสักนัดเถอะวะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย easy easy
quest ไปแล้วได้อะไร
ก็นี่ไงหลอด quest เสร็จก็น่าจะชนะ โอ้ยตีดีไม่ธรรมดาว่ะ
Hello motherfucker.
แอนเลยน้องแอนเลยแอนเลย
แต่แอน
แอมเดือด โอ้ย ยิงนัดแรกไม่โดนก็ยังจะยิงซ้ำอีก
กำลังโอล่าอยู่เลย
เอาไม่ใช่เหรอเอาหุ้ยเฮียเฮียเฮียปาร์ตี้นี่มันโคตรสุดอ่ะ
ไม่รู้ได้ไง
เฮ้ย โป ชิดแบบยิงพร้อมกันอ่ะเกินอ่ะเนี่ย
รู้ได้ไงวะรู้ได้ไง
อ้าวแต่ฝั่งนู้นชนะอยู่ดีอ่ะพวกเขาสองคนแบบจ้องหน้ากันอ่ะแล้วใครยักคิ้วอ่ะแล้วก็ยิงพร้อมกัน
อยากรู้ใส่กันนะ
โคตรเท่
อยากชนะก็เก็บกูก่อน
ได้เลยเดี๋ยวกูยิงก่อนเลยมีกี่ตัว NPC
มันเกิดเรื่อย
เฮ้ยยิงมั่วเลยเหรอ
เอ้า
พูดมากพูดมากพูดมาก
ผมจะยิงตัวหน้าประตูแต่มันไปโดนตัวข้างหลัง
ไอ้ที่นี่ aimbot
กูตายเพราะว่าน้องกูยิงปืนไม่โดนตัวแรกเลยมาโดนกู
คิมตายยังวะ
ตายแล้ว
ยังไอ้เหี้ย
ตายแล้วพี่คิมตายแล้ว
ไอ้ที่ไม่ยิงมั่วจัดเลยปาร์ตี้เนี่ย
เน้นมั่ว
แม่งเดาอย่างเดียวอ่ะ
ยิงมั่วแล้วสึกได้คิวด้วยนะ
ผมนับ5 วิ
หน้าบอดอะตัวหน้าบอด
จะทำ quest หรือไม่ก็ตาม ใครอยู่หน้าผมผมนับ 5 วิ
เดี๋ยวหัวแดงกับไอ้คิม
ได้เลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย ใช่แน่นอน
เอ้ยเอ้ยไปแล้ว
เฟสมันมาหาไม่เยอะ
งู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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบกูหลบ
ชี้
อ้าวเอาชนะเหรอ
จะไปเที่ยวลาว
เที่ยวลาวเหรอ
อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้ย
ออ same avatar ทุกคนเป็นตัวเดียวกัน ว่าแต่
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยโคตรยากอ่ะ ขอร้องเลยอย่าเป็น sheriff
โอ้ผมเป็นโอ้
ย
กูรอดละกูรอดละกูรอดละกูรอดเอาไอ้นายนายเต็มไปหมด
อ้าว
ไอ้นาย everywhere
ทุกคนคือฉัน
เอาจริงนะต่อให้เราวิ่งมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราตัวไหน
เอาเลยแบงค์ตัวแรกเอาเลย
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
Nope
เนี่ยตัวมันเหมือนกันนะมันงงอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เอิร์ธเกือบยิงโดนกูเหี้ย
ไอตัวข้างหลังผมว่าไอ้เอ้ย
ไอ้พวก
โอ้ยไม่น่าปากค่อยเลย
ใครมันจะไปชนะวะนี่
โดดเล่นลิ้นเลยเฮีย
โอ้โหมันอยู่กันเป็นฝูงเลยมึงดูดิ
แล้วแต่ละคนแบบอยู่ใกล้กันหมดเลยอ่ะ
แกจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ว่าพวกมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ด้วยกันอ่ะ
เออทำไมต้องเติมด้วย ไม่ขายอ่ะ นี่ขายอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเดินผ่านใครแต่ละทีกูต้องการหายใจอ่ะ
ไหนวะ มันดูยากอย่างเลย
อยู่ไหวโม
ละได้หนึ่งหัวใจ น่าชวนคนดูเล่นแบบนี้วะ
ยิง ตายบ่อยเปล่า
โคตรไม่อยากเป็นเลยอ่ะ
ไก่เมื่อกี้มันเป็นใครวะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ตรงหน้ากูเลย
โอ้ย
เมื่อกี้น่ะพี่งั้นถ้าพี่พูดอย่างนั้นพี่ดูไอ้ตะเกียบนั่นไปพี่
เกียบ
ไหนกันเหรอตะเกียบ
ไอ้เวน
กูดูอยู่กูดูอยู่
ยิงใครอ่ะยิง
เอ้า
เอ้า
กูยิงตัวหลังอ่ะกูยิงตัวหลัง
ไอเด็กเหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวตาเดินไปไหนละกูจะยิงมันอ่ะ
เบื่อว่ะไอ้ที่กูเบื่อไอ้ตำราที่แบบไอ้เหี้ยเห็นแล้วยิงอ่ะ ยิงไม่โดนเนี่ยกูเบื่อว่ะ นี่กูเบื่อกูเบื่อ
แอปแกคิดว่าแกเนียนจริงๆเหรอเมื่อกี้ฮะทำเสร็จแล้ววิ่งเหรอ ไปไหนครับไปไหนไปไหน ไปไหนเอ้าเฮ้ย เฮ้ยไอ้ยี่ต้องยิงสองนัด
A few moments later.
ตัวตา โอ้โหยังไม่ทัน
ดีเพื่อนมาดีเพื่อน
น่าจะยิงเลย
พี่เห็นแล้วล่ะแต่เห็นมันยืนนิ่งขึ้นไม่เห็นมัน interact อ่ะ โอ้โห sheriff อีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้มึงไปกับกู
ชนะโคตรยากอ่ะ ชิบหายแล้ววะแม่ง มันเริ่มทำเสร็จกันเรื่อยๆเลย
เกินไม่ไหว
ยิงนัดแรกไม่ตาย เหนื่อยไหมแบงค์
รู้ได้ไง
มึงทำไม่เสร็จ
ทีมไหนอ่ะ
ไม่ใช่นี่แหละ
ใช่ไอคิมนี่เป็น นั่นแหละใช่ชัวร์
มีอะไรจะสั่งเสียไหมมีอะไรจะสั่งเสียไหม เอ้ยมีอะไรจะสั่งเสียไหม <laughs> มึงทำแล้วมึง cancel ใช่ไหม
เราอยากรู้จริงๆเลย กูจะอยากรู้เลยว่าถ้าเกิดเวลาหมด
มีสายซุ่มอยู่มีสายซุ่มอยู่
ดูเลิ่กลั่กนะผ่องนะดูเลิ่กลั่กนะพูดเลิ่กลั่กนะ
กูว่าแล้วกูว่าต้องไอ้ผ่องกูว่าแล้ว
แม่งพูดเลิ่กลั่กจัดอะ <laughs> ตอนกูเล็ง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้คือพี่เก่งมากอะ ตอนนี้เหลือ
อันนี้คือกูเนียนมาก
ถ้าจะทำก็ทำให้เสร็จนะแบงค์นะ
เรียบร้อย
อีโคตรเก่งอะ
กูเนียนมาก
ฉันได้กลิ่นความกลัวของพวกแกว่ะโทษที